ทำสงครามของรัสเซียกับยูเครนนั้นยูเครนยังจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากทางชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะว่าจะสนับสนุนยูเครนในสงครามนี้ต่อไปหรือไม่แล้วก็ต้องการให้สงครามครั้งนี้ยุติลงให้เร็วที่สุดก็ทำให้ล่าสุดค่ะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนั้นตัดสินใจเทียบเชิญผู้นำสหรัฐให้เดินทางเยือนยูเครนนะคะเพื่อจะได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้แต่ปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐยังคงไม่ตอบรับการเดินทางเยือนยูเครนในครั้งนี้ค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะนอกจากสหรัฐจะไม่ตอบรับการเดินทางเยือนยูเครนแล้วนะคะประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐยังได้ออกมาตำหนิแล้วก็โจมตีไปยังประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนด้วยนะคะว่าผู้นำของยูเครนนี่แหละต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบอย่างมากค่ะสำหรับการสูญเสียชีวิตของประชาชนนับล้านล้านคนในสงครามยูเครนที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นผู้ที่นำเอาประเทศยูเครนเข้าไปมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้กับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่มีความแข็งแกร่งกว่าถึง 20 เท่านะคะประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐล่าสุดค่ะได้ออกมากล่าวโทษประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนอีกครั้งเมื่อวานนี้นะคะโดยทรัมป์เนี่ยได้ย้ำว่าผู้นำของยูเครนจะต้องร่วมรับผิดชอบความสูญเสียของชีวิตผู้คนหลายล้านคนในสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียก็เป็นการรับผิดชอบร่วมกันค่ะกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียรวมไปถึงอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐด้วยนะคะซึ่งทรัมป์เนี่ยเมื่อวานประณามชัดเจนเลยนะคะว่าคนที่จะต้องได้รับ การรับผิดชอบกับเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งนี้อันดับที่1เลยค่ะก็คือประธานาธิบดีปูตินผู้นำของรัสเซียตามมาด้วยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเป็นอันดับที่2และประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเป็นอันดับที่3ค่ะแต่ปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้กล่าวโจมตีผู้นำยูเครนหนักที่สุดเลยนะคะโดยบอกว่าถ้าจะเป็นคนที่เริ่มสงครามก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าจะชนะในสงครามนี้ได้แต่ดันไปเริ่มสงครามกับประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างรัสเซียเนี่ยถึง 20 เท่าแล้วจะมาหวังให้ประเทศอื่นๆเนี่ยนำขีปนาวุธนำอาวุธมาช่วยในการรบในการทำสงครามได้อย่างไรนะคะนี่เป็นประเด็นที่ทางทรัมป์ได้ออกมากล่าวโทษโจมตีผู้นำยูเครนรอบล่าสุดนี้ค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปนะคะความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้ตึงเครียดหลังจากที่ผู้นำทั้งสองนั้นได้มีการวิวาทะกันออกสื่อไปทั่วโลกอะค่ะตั้งแต่การพบกันครั้งแรกที่สหรัฐนะคะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นประเด็นที่สร้างความตกใจสร้างความประหลาดใจไปทั่วโลกแต่ว่าก่อนหน้า การพบกันในวันนั้นค่ะทรัมป์เองก็มีการกล่าวโจมตียูเครนมาก่อนแล้วนะคะสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นโดยประณามแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่เรียกผู้นำของยูเครนว่าเป็นเผด็จการเนื่องจากว่ายูเครนนั้นอยู่ในระหว่างการประกาศกฎอัยการศึกในการทำสงครามกับรัสเซียจึงไม่ได้มีการเลือกตั้งมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดทางผู้นำของยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็เลยตัดสินใจค่ะต้องการจะเชิญประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเดินทางมาเยือนยูเครนดูนะคะจะได้เข้าใจถึงสถานการณ์ความเป็นไปในยูเครนมากขึ้นแต่ปรากฏว่ายังไม่มีสัญญาณการตอบรับใดๆจากผู้นำของสหรัฐในการเดินทางเยือนยูเครนในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะ มีประเด็นของการรายงานข่าวในเชิงสอบสวนค่ะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงระหว่างเกาหลีเหนือที่ไปช่วยรัสเซียทำสงครามกับยูเครนด้วยนะคะก็เป็นรายงานข่าวในช่วงของรอบเกือบ 20 เดือนที่ผ่านมาที่พบว่ามีกระสุนปืนใหญ่นับล้านลูกของเกาหลีเหนือค่ะถูกลำเลียงไปสู่สมรภูมิแนวหน้าของการสู้รบผ่านการขนส่งทั้งทางเรือแล้วก็ทางรถไฟด้วยนะคะนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่ารัสเซียนั้นต้องพึ่งพากระสุนปืนใหญ่ของเกาหลีเหนือเป็นจำนวนมากในการทำสงครามกับยูเครนนอกเหนือไปจากกระสุนปืนใหญ่แล้วเกาหลีเหนือก็ยังส่งทั้งขีปนาวุธส่งทั้งปืนใหญ่พิสัยการยิงไกลและระบบจรวดหลายลำกล้องไปช่วยสนับสนุนรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบด้วยค่ะแล้วก็ยังนับเป็นการสนับสนุนทางการทหารโดยตรงกับรัสเซียด้วยนะคะซึ่งได้รับเทคโนโลยีโดรนระยะทำการบินไกลของอิหร่านด้วย ความเป็นหุ้นส่วนทางการทหารระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียนั้นก็เริ่มเป็นที่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนค่ะตั้งแต่เมื่อช่วงของปี 2566 นะคะหลังจากนั้นก็ถูกยกระดับความสำคัญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อทหารเกาหลีเหนือระบบอาวุธแล้วก็กระสุนเนี่ยถูกส่งเข้าไปช่วยรัสเซียสู้รบผลักดันทหารยูเครนออกไปจากภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของรัสเซียค่ะ มีรายงานด้านความมั่นคงจากเกาหลีใต้นะคะที่ระบุว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้มีทหารของเกาหลีเหนือเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้กับกองกำลังของยูเครนไปแล้วประมาณ 4,000 คนค่ะตั้งแต่ถูกส่งมาช่วยรัสเซียสู้รบในภูมิภาคเคิร์สและหนึ่งในหมุดหมายสำคัญสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ของเกาหลีเหนือนะคะก็คือที่เมืองทีคอเรสซึ่งเป็นศูนย์กลางส่งกำลังบำรุงของทหารรัสเซียที่สู้รบอยู่ในพื้นที่ของยูเครนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ